ไปไปไปอาจารย์ดูไป เร็วเร็วเร็วไปดูไปดูเร็ว ไปไปไป
เรามาดีเรามาดีเดี๋ยวเรามาดีทุกคนครับผมนี่ครับนิวดีเช่น เรามาดีเรามาดี ไปให้ตัวดอล ไปให้ตัวดอล เฮ้ยมันขึ้นมาเฮ้ยมันขึ้นมาเว้ย เรามาดีไปให้ตัวดอลไปให้ตัวดอล ไปให้ตัวดอล ไปให้ตัวดอล คนเขาเริ่มนี่ผมอะ เรามาดี ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาอาทุกคนด้วยครับผมเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับจานดุงคนล่าท้าผีด้วยครับผมเพราะวันนี้ผมเพิ่งมาทางฝั่งกะเหรี่ยงนะเข้ามาฝั่งพม่านะทุกคนแล้วตอนนี้ฝั่งพม่ากับสงเกิดสงครามนี้แบบว่า เลิกสาวลงแล้วก็ฝั่งนี่คือว่าเขาไม่รบกันนะทุกคนแล้วก็จะมีพวกชาวบ้านเนี่ยซึ่งจะเอาพวกอาหารพวกเกลือพวกอะไรเป็นแลกกับพวกพม่านะบางคนก็อาจจะรู้จักกันแลกกันนะแล้วเขาบอกว่าจะมี มนุษย์ เผ่าหนึ่งนะเขาเรียกว่าเผ่ามนุษย์หรือว่าเผ่าคนป่าก็แล้วกันนะทุกคนเขาบอกว่ามีเยอะเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าหากินอะไรแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามีจริงหรือว่าผมเลยมาพิสูจน์ดูแล้วผมมาเนี่ยเพิ่งถึงตอนนี้ก็เพิ่งถึงประมาณสามโมงแล้วทุกคนผมต้องรีบไปพิสูจน์ด้วยตัวของผมเองนะครับผมว่ามันมีจริงหรือเปล่าที่ชาวบ้านก็บอกว่าระหว่างฝั่ง ผู้ได้กะเหรี่ยงนะกะเหรี่ยงฝั่งติดชายแดนไทยและพม่าแต่ว่าคนละซีกของฝั่งนู่นนะแต่นี่ฝั่งบ้านของผมโดยตรงเลยแล้วก็ต้องข้ามภูเขาเนี่ยประมาณ สองสามลูกนะแล้วก็ใช้เวลาเดินประมาณครึ่งวันหรือว่าถ้าคน มาทุกคน
เสียงได้ยินเสียงไหม
เสียงมันชะนีร้องนะทุกคน และตอนนี้ผมก็มาอยู่ใกล้ส่วนมากเขาได้ยินเสียงผมคุยหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่
เอาเนี่ยทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีจริงหรือเปล่าไป
ได้ยินเสียง
เอาเลยครับทุกคนเร็ว
เสียงอยู่ตรงนี้นะครับพี่ทุกคน
ทุกคน ฝั่งนู้นเลยนะแล้วมันจะมีห้วยเนี่ย ซึ่งจะเป็นพวก
ไปดูดิไปดู
ตัวมันเป็นพวกชะนีวะ
มีหรือเปล่า
โอ้ยนู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วนู่น
เจอไหม
นั่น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  ดูดิ
นี่
อุ้ยเสียงเยอะเลย
เสียงแย่นะครับเนี่ย ดูกระโดดลงแล้วกระโดดลง
อุ้ย มาเจอเราแล้วมาเจอเรา
ไปนะครับไปนะครับไปดู
เสียงเยอะว่ะ
มันอยู่หลายคนแน่ไป
แล้วก้าวเข้าไป เยอะแยะเลยนะ
พอมันอยู่ฝั่งพม่าพวกผมก็ไม่กล้าไปที่สุดไกล
โอ้วิ่งนะเต็มเลยทุกคนโอ้ยเพียบเลยวะ
ไหน
เป็นสิบเลยดูดิเป็นกองเลยนั่นนะ ทุกคนเจอกันไหมนั่นนั่นนั่น
ครับครับนะครับก็ที่สีด้วยนะครับนี่นะ
ทุกคนเจอกันไหมเป็นกองนะทุกคน
เสียงดังเหมือนกับขึ้นไปบนป่า ขึ้นบนเขา
เราต้องค่อยๆย่องไปทุกคน
ไม่ย่องไปไม่ได้ยินเราดิ
โอ้ยตอนนี้กองดินก็ต้องขอโทษด้วยนะอยู่ก็กัดมือ
ใช่ครับอยู่ฝั่งพม่าด้วย จะไปย่องห้วยกัน ไปดูแค่นี้
ทุกคนเจอไหมนู่น นู่นนะทุกคนนู่นนู่น
นี่อยู่นี่
ทุกคน
ผมอาจจะไปนั่นแต่ก็พี่พี่คือว่าคุณก็ก้อมมันจะแตกนะครับ
เนี่ยนะทุกคน
นะครับพี่พี่
โอ้ที่อาศัยบริเวณมันบริเวณนี้แน่ๆเลย ที่ชาวบ้านเขาซึ่ง เขาต้องข้ามฝั่งนี้แล้วก็หลังเขาเนี่ยจะเป็นพม่านะทุกคน หรือว่าจะเป็นลูกของพวกพม่าหรือเปล่าหรือว่า คนป่าพม่ามีวะเชน
ไม่รู้คนป่ามีหลายเผ่าอ่ะเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ดูดิไอ้เผ่านี้มันเยอะเหลือเกินนะทุกคนเดี๋ยว เราจะเฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราตามเนี้ยเราจะไม่เจอตัวแน่
ตั้งกล้องไว้ดีกว่า เราแอบตั้งกล้องไว้
ใช่ใช่ เดี๋ยวทุกคนผมจะแอบตั้งกล้องแล้วก็ผมจะขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวผมจะหาที่ตั้งกล้องก่อนนะทุกคน เราจะดูว่า นี่ทุกคน ผมต้องเอาโทรศัพท์แอบไว้ด้วยนะทุกคนเพื่อความปลอดภัยของผมนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมได้ที่ตั้งกล้องแล้วแล้วผมจะตั้งบริเวณนี้ ผมจะสังเกตดู ผมจะลบไปที่อื่นนะเพื่อมันจะลงมาไป
ไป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 ก่อนไปไป
เราขึ้นไปที่อื่น
ซึ่งตอนนี้ผมกับอาจารย์มีตั้งกล้องเดี๋ยวผมกับอาจารย์จะขึ้นไปข้างบนก่อนครับเพราะถ้ามันเจอเรามันหนีแน่ไป ปิดหน้าเลยปิดหน้าปิดหน้า ปิดหน้าปิดหน้าปิดหน้า ไปไปไปจานดูไป เร็วเร็วเร็วไปดูไปดูเร็ว ไปไปไป
เรามาดีเรามาดีเดี๋ยวเรามาดีทุกคนครับผมนี่ครับนิวดีเช่น เรามาดีเรามาดี ไปให้ตัวดอลลาร์ ไปให้ตัวดอลลาร์ เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาเลย เรามาดีไปให้ตัวดอลลาร์ไปให้ตัวดอลลาร์ ไปให้ตัวดอลลาร์ ไปให้ตัวดอลลาร์ คนเขาเริ่มนี่ผมอะ เรามาดี เรามาดีเรามาดี เรามาดีเรามาดี เอาละครับพี่พี่ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเมื่อกี้ผมวิ่งเข้าไปตามหาเขานะ ซึ่งตอนนี้เขาไล่ตีพวกผมนะเขาอยู่กันเพียบเลยผมคิดว่าอยู่กันแค่สี่คนเองนะที่น่าได้อยู่กันเป็นสิบเลยบนเนินนะทุกคนนี่นะทุกคน แล้วเขาถือไม้เนี่ยไปเอาไม้มาจากไหนไม่รู้นะจะพร้อมตีแล้วนะทุกคน เนี่ยเขาเริ่มไล่แล้วละ เรามาเดียวเรามาเดียวที่หลังเดียวจะเอากับข้าวหรือว่าเอาอะไรมาให้ เฮ้ย
ทำไมเรา
ทุกคน
เรามาตามว่าพวกมันเยอะขึ้นอีก
เขาเริ่มจะมาแล้วเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
มันมีคนมันมีคนโตนะ
แล้วก็ฝั่งนู้นนี่ทุกคนมีคนโปเพียบเลยไปเดี๋ยวเรา
เพียบนะ
เดี๋ยวเราถอยกันก่อนไป เดี๋ยววันหลังทุกเราจะเอาข้าวของมาให้ทุกคน
ใช่ครับ
ดูดิ
อยู่กับเราเลย
เขาเริ่มจะเยอะขึ้นแล้วนะที่จริงเราต้องเอาพวกอาหารอะไรมาลอกล่อนะดูเขาเริ่มจะกระโดดมาแล้วไปถอยเลย
ไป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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เอาเดี๋ยว พี เอส ซี ทุกคนนะ ตอนนี้เหตุการณ์เริ่มจะไม่ปลอดภัยนะเพราะมันไม่ใช่ มนุษย์ป่าแถว ฝั่งกะเหรี่ยงนะฝั่งพม่าทุกคนอันตรายมากเลยดู
ไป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  ขึ้นขึ้น
เร็ว
ลื่นตรงนะครับทางไม่ค่อยดี
ทุกคน
ตามมาแล้วนะ
เริ่มไล่เราแล้ว ดูดู นี่ทุกคนใช่ไหม
มันเห็นที่เราแน่ๆเลยไป
นั่นนะ ดูดู เพียบเลยนะทุกคนเอานี้ทุกคนเดี๋ยวไป
ขึ้นไปครับ
แล้วก็มันไม่ใช่
อันตรายด้วยนะ
อันตรายฝั่งพม่านะทุกคนต้องขอโทษ พี เอส ซี ทุกคนด้วยที่เราไม่ได้หนีนะเพราะฝั่งพม่า อยู่ อยู่ ก็สวัสดีพี่สวัสดี พี่พี เอส ซี ทุกคนหรือว่าเพื่อนป้านาอาทุกคนด้วยครับผมเข้ามาก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีด้วยครับผมเพราะมันเป็นฝั่งพม่านะทุกคนไม่ใช่ฝั่งกะเหรี่ยงหรือว่าฝั่ง ตรงข้ามไทยนะทุกคนเพราะอันนี้ฝั่งพม่าเลย เราจะไม่ไปรบกวนเขานะดูดิทุกคน เสียงลั่นเลยนะ เอาอันนี้ เพื่อไม่เสียเวลานะผมต้องขอลา พี เอส ซี ทุกคนก่อนโอกาสหน้าผมจะเอาพวกขนมพวกอะไรมาหลอกล่อเขานะละเราจะดูพิธีวิธีชีวิตของเขาว่าเขาจะกินขนมเป็นหรือเปล่าหรือว่าจะทำอะไรหรือว่าครับตอนนี้เยอะมากมายผมไม่รู้ว่าอยู่กันกี่พวกกี่คนนะทุกคนที่ผมขึ้นไปเมื่อกี้ผมไล่ไปเนี่ยเจออย่างน้อยก็สิบถึงยี่สิบคนนะเพียบเลยภูเขาลูกนี้นะทุกคนนะอยู่ในภูเขาลูกนี้ น่าจะเป็น บริวารของเขาหรือว่าบริเวณที่ของเขานะทุกคนเอาอันนี้เรา เราต้องรีบกลับไปก่อนนะทุกคนต้องกลับไปไกลก่อนจะถึงฝั่ง ฝั่งไอ้นี้นะ ฝั่งกะเหรี่ยงนะ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จันดุงโคราชท้าผีด้วยครับผม ในเวลานี้ผมต้องขอลาก่อนนะสวัสดีครับ